ก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มไอ้เจ้า ตัวละครเพื่ออัพตัวดาวของผมนะ ก็คือคลิปเนี้ย มันเป็นคลิปที่ผมพากย์ครั้งแรกนะ เพราะว่าคลิปในอันเนี้ย มันเขาเรียกว่าไงอะเมาส์ผมมันจะมั่วๆนิดนึงนะเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นปะ เมาส์มันจะมั่วนิดนึง ก็ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ ผมก็จะเริ่มสุ่มเลยว่ามันจะเกลือหรือเปล่า อันนี้ผมจะเอามาอัพดาวนะทุกคน อ่า ปึ๊บ สุ่มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะสุ่มสัก ไม่กี่รอบแล้วผมจะปรับเป็นภาพเร็วนะครับ เดี๋ยวว่าปรับเป็นอย่างนี้ดิ แต่ว่าตอนนี้ผมนี่แบบเกลือมาก เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะใส่เพลงใส่อะไรไปแทนนะ เพราะว่า เนื่องจากคลิปในเนี้ยมันไม่มีเสียงนะ ก็คือเมาส์มันจะแตกต่างกันนะทุกคนดูทีดี เนี่ย เมาส์ที่ผมชี้ไอซาสึเกะอยู่ก็คือเมาส์จริงของผมนะ ที่อัดคลิปอะเห็นไหม นี่แหละ ก็สุ่มไปอีกรอบ ว่าจะเกลือหรือเปล่า อ่า สุ่มไป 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 ก็ในนี้ผมก็มีอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เพชรอะ ไป เอ เอฟ เค มา ก็ตัวของผมก็เพียบเลย อ่า บอกเลยว่าเพียบเลยครับ แบบเยอะมาก ปึ๊บ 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 มันเยอะจริงๆนะทุกคน บอกเลย ถ้าผมแบบ พากย์ไม่ไหวเดี๋ยวผมจะปรับเป็นภาพเร็วนะ อันนี้ผมก็ <laughs> ดูว่า คลิปมันกี่นาทีแล้ว เพราะว่าผมกลัวคลิปมันสั้นไง พวกสุ่มอะไรอย่างเงี้ย คลิปมันก็น่าจะสั้นอยู่แล้ว เพราะว่าสุ่มมันก็เร็วไง มันไม่ได้เหมือนเล่นไงทุกคน ก็กี่โลผ่านไปวะเนี่ย ไหนวะ ดูหน่อยดิ เอ้ย เอาขายตัว อันนี้ผมขายตัวรีเจนเพื่อเอาเงินนะครับ อ่า ทุกคนดูเงินผมดีๆนะ เจ็ดหมื่น ตอนสุ่มเสร็จมันจะเป็นเท่าไหร่ อ่า บอกเลยว่าเกลือมาก เกลือแบบเกลือสุดๆ อ่า อืม ได้แต่แรอะ แล้วก็ epic อะทุกคน legend มันก็ไม่ค่อยมานะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห สปีดวากอน ชินจิ โอ้โห เต็มเลย อ้าว summon ไป ปึ๊บ โอ้ย ได้คีสรุมา ถือว่ามี legend มาสักหนึ่งตัวก็ยังดี ปึ๊บ มีเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้ว โดนการันตีไหมเนี่ย น่าจะไม่นะ หมายถึงเพชรผมอ่ะ ไม่อ่ะ ไม่ถึงอ่ะทุกคน อ่า เราก็จะสุ่มไป สุ่ม สุ่ม สุ่มไปเรื่อยๆ จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ สุ่ม สุ่มไป อันนี้ผมอะไร อ๋อ เพิ่มเสียง แต่ว่ายังไงทุกคนก็น่าจะไม่ได้ยิน เพราะว่า ไอเสียงในเนี้ย มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมปิดอันนี้เอาไว้อ่ะ ปิดเสียงเอาไว้ ที่ทุกคนได้ยินอยู่ก็คือผมเอามาพากย์ทีหลังนะทุกคน ซึ่งภาพในคลิปนี้มันจะแบบแปลกๆนิดนึงนะ อ่า ได้กิมจอมา โอเค อ่ะ อันนี้ผมก็ดูตัวละคร ตอนนั้นน่าจะดูเพราะว่าตรวจเช็คเลยมั้ง ว่ามีบัฟเพิ่มหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นก็น่าจะไม่มีนะ อ่า ได้โกคูกับเพนมา ทุกคน ครั้งนี้ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว โอ้โห มันจะเกลือเกินไปหรือเปล่าทุกคน สุ่มอีกรอบดีไหมเนี่ย แต่ว่าไงผมก็ต้องสุ่มอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากไอผมต้องเอาเพชรให้หมดเพื่อคอนเทนต์ อาที่อิทาจิมา ครั้งนี้ว่ะ ปึ๊บ ก็เดี๋ยวผมจะตัดภาพแบบภาพเร็วๆเลยนะครับ ทุกคนก็จะได้ยินเสียงผมแบบเร็วๆแปลกๆนิดนึง โอเคนะครับทุกคน อ่า ก็อันนี้นะ ก็ที่ผมพากมาเนี่ยก็เมื่อกี้ผมไปดูซงจินวูเพราะว่าเผื่อมันได้ mythic แล้วผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ อ่ะ สุ่มไปอีกสุ่ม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 ไปอีกสุ่มไปอีกสุ่มไปอีก สุ่มไปอีกสุ่มสุ่มอีกเอ้ยไม่ได้วะ อ้าวยังไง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 ยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้ยังไม่ได้อีก มันเหลืออีกหกพันเจ็ดร้อยเพชรแล้วนะต้องได้ดิวะ ปึ๊บปึ๊บสุ่มไปอีกสุ่มไปสุ่มไปอีก สุ่มไปอีกสุ่มไปอีกโอ้ยังไม่ได้อีกเหรอ ต้องได้สักตัวก็ได้ชาอินก็ได้เนี่ยตัวดีๆชาอินบอกเลยว่าตัวดีมากเลยนะ โอ้เหลืออีกห้าพันเจ็ดร้อยจะได้หรือเปล่า อันนี้ผมก็จะถอดตัวละครเพื่อเสริมดวงนะตอนนี้เงินคงเป็นเก้าหมื่นละ อ่าถ่ายเอาปกคลิปก่อน ปึ๊บปึ๊บ อ่าสุ่มไปสุ่มไป อืมอิโกะอิโนสเกะอืม โคตรเกลือเลยนะทุกคน เกลือจัดเลย ได้อิทาจิมาก็ถือว่าเกลือ เพชรจะหมดแล้วนะทุกคน เพชรจะหมดแล้วไม่นะ อย่าเพิ่งหมดดิเพชร รอก่อน อุ้ยเพชรเหลือสองพันแล้วป่ะนะเมื่อกี้หรือว่าสามพันป่ะนะ แต่ว่าเหลือน้อยอยู่ โหได้ตัวจากโจโจ้แล้วก็วันพีซแล้วอะไรเนี่ยดราก้อนบอลโห ไม่ค่อยมาดีกว่าเนี่ยสงสัยดวงจะเกลือโอ้โหเหลือสองพันทำไงดีอ่ะสุ่มสุ่มสุ่มอีกโอ้โหได้โกคูแบ็คไม่น่าดีใจเลย ลองสุ่มอีกดูที่ว่าจะได้ตัวอะไร คราวนี้น่าจะแรหมดนะเพราะว่ามันเป็นห้าร้อยอ่ะปกติห้าร้อยก็จะแรหมดอ่ะ นั่นไงแรหมดจริงด้วยอ้าวเหลืออีกหนึ่งพันแล้วยังไง ตอนนี้ยังไง อ่าได้กรมาถือว่าเกลือ อ่ะครั้งสุดท้ายแล้วขอให้ได้ อ้าวหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างนี้ได้ไหม อ้าวกรมาแล้วสงสัยอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ด้วยครับทุกคนไม่ได้วะ โอ้โหไม่เหลืออะไรเลย โอ้โห แล้วดูการันตีสามร้อยสี่สิบเอ็ดอ่ะ ก็ถือว่าเกลือมากเลยนะ บอกไว้ก่อน ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี สาม ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็คลิปนี้ก็ ผมพากย์ครั้งแรกมันก็จะ มีผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงบ้างนะ ใน บางอย่างอะเพราะว่า ผมก็พากย์ครั้งแรกไม่รู้ว่าเขาต้องพากย์ยังไงก็ อันนี้เสียงมันจะไม่ตรงกับคลิปนะ คลิปอันนี้ผมไม่รู้อะลืมละว่าผมทำอะไร น่าจะรีวิวตัวละคร